พูดถึงรางวัลนี้หน่อยครับเป็นยังไงบ้าง
ครับ
รางวัลที่ได้รับในวันนี้ค่ะพี่เวีย
เป็นรางวัล เป็นรางวัลจาก Terminal 21 นะครับ เป็นรางวัลนักแสดง ผู้ชาย
ที่ฮอตที่สุด
ที่ฮอตที่สุดแห่งปีอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้ก็
รู้สึกเป็นไงเอาใหม่ไหม
ดูอลังการครับ ดูชื่อรางวัลก็ ดูเวอร์อะไรเงี้ยแต่ว่าก็ดีใจครับเพราะว่าจริงๆคงเป็นแบบ เป็นผลโหวตจากแฟนคลับของเราด้วยส่วนหนึ่งแล้ว ก็ดีครับ
เห็นนะ
พี่ถามถึงรูปเรื่องรูป
อ่ะเรื่องรูปนะเรื่องรูป
อะไรเงี้ย พี่ถามถึงเรื่องรูปนิดนึงรูปอ่ะ
เนี่ยเขาบอก
ที่ถ่ายอ่ะ เป็นใครอะไรยังไงหลายคนแล้วสงสัยอ่ะ
ว่าเป็นสาวประเภทสองเป็นใคร
อ๋อ วันก่อนเพิ่งให้สัมภาษณ์ไป จะโกรธนะคือไม่รู้จักจริงๆแบบคือคิดว่านะ ถ้าไม่ใช่คนที่แบบ เจอกันแบบ ตามที่สาธารณะแล้วก็แบบอาจจะแบบมาขอถ่ายรูปแบบรู้ว่าเป็นเราอะไรเงี้ยหรือไม่ก็อาจจะเป็น ลูกค้าที่ร้าน ไม่ก็อาจจะเป็นใครสักคนหนึ่งที่มาขอถ่ายรูปด้วยอะไรเงี้ย
เราจำไม่ได้หรอว่าเขาเป็นใคร
ไม่ได้จริงๆครับก็ปกติแล้ววันๆหนึ่งก็ถ่ายรูปหลายรูปอยู่เวลาแบบ วันไหนมีโอกาสไปช้อปปิ้งเงี้ยก็จะมีมาละกล้องหน้า ก็ถ่ายรูปแบบเยอะเหมือนกันก็เลยแบบ ก็คงอาจจะเหมือนกับว่า หลุดจาก Facebook หรือเปล่ามากกว่า
เขาบอกว่าคนนั้นเป็นสาวประเภทสองเราเป็นยังไงบ้าง
ก็ สวยนะ เดี๋ยวนี้สาวประเภทสองสวยนะครับก็ถือว่าแบบหน้าตาดี
เราไม่ได้ซีเรียสที่แบบมีข่าวแบบว่าถ่ายรูปกับสาวประเภทสองแล้วมันเป็นแบบ
ไม่ ซีเรียสก็เป็นปกติอยู่แล้วก็มีข่าวกับผู้หญิงดีแล้วครับดีแล้ว
ต้องระวังตัวมากขึ้นไหมเพราะว่าต้องระวังตัวมากขึ้นไหมเพราะว่าแบบถ่ายรูปแล้วมันเป็นกระแสออกมา
อ๋อไม่นะครับ ไม่หรอกคือปกติเพราะจริงๆแล้วเนี่ย รูปที่ผมถ่ายคู่กับสาวๆกับผู้หญิงเนี่ย มีเป็นหมื่นๆรูปเพราะว่ามันถ่ายมาไม่รู้นานมากแล้วหลายๆคนอะไรเงี้ยเวลาแบบมาขอถ่ายรูป บางคนหน้าตาดี บางคนก็น่ารักอะไรเงี้ยก็อาจจะแบบมีโอกาสแบบเฮ้ยกลับมาเล่นดีกว่าอะไรเงี้ยซึ่งเป็นเรื่องปกติผมก็ ชิลๆว่าจริงๆแล้ว เราก็ไม่ได้คิดอะไรแล้วก็บริสุทธิ์เราก็ยังแบบไม่ได้มีอะไรอะไรอย่างเงี้ยครับก็เป็นเรื่องปกตินะ
พี่ค่ะเพิ่งผ่านวันเกิดน้องแคทมาให้อะไรเขาหรือเปล่าคะ
รู้ได้ไงครับ
ให้มาจริงไหมคะจริงไหมคะ
ไม่ได้ให้อะไรรู้ใช่ครับแต่ไม่ได้ให้อะไรครับ
อ่า เราได้ไปฉลองไปอะไรหรือเปล่าคะ
ไม่ได้ไปไหนเลยครับผม
ไม่ได้ birthday ไม่ได้ส่งข้อความอะไร
ไม่ได้ทำอะไรเลยก็อาจ เหมือนกับเพราะว่าจริงๆแล้ว มัน ผมก็ไม่ ได้อะไรมากมายอยู่แล้วพี่อย่างที่บอกไปก็แบบอาจจะแบบ รู้ว่าเป็นวันเกิดเขาอะไรเงี้ยแต่ก็แบบไม่ได้แบบมีไปกินข้าวหรือว่า มีของขวัญไม่มีครับไม่มีก็บอกว่าคุยเป็นพี่น้องธรรมดาอะไรเงี้ย
แล้วแต่ข้อความก็ไม่มี birthday หรอ
ก็แบบเหมือนแบบคุยกันแบบในกลุ่มอะไรเงี้ยก็แบบเจอกันก็อาจจะมีแต่ว่าไม่ได้แบบ เหมือนกับแบบไม่ได้แบบตั้งใจที่แบบเฮ้ยตัวเองอะไรเงี้ยมันไม่มีไงเพราะมันไม่ได้ feel นั้น
จริงๆเขาห่างกันแล้วหรือเปล่าครับก็เลยแบบว่าไม่ได้แบบ
สองคนนี้ห่างกันห่างกันแล้วหรือเปล่า
เออไม่หรอกเพราะจริงๆแล้วเพื่อนๆในวงการหรือทุกๆคนที่ผมรู้จักมาอย่างเงี้ยเวลา birthday ผมก็ไม่ค่อย birthday ใครนะ ก็แบบเป็นคนชิลๆอยู่แล้วแบบเวลาแบบวันเกิดตัวเองก็แทบจะไม่ค่อยได้จัดเลยก็แบบเป็นเรื่องปกติ
เวียเลิก คุยกับแคทเลยหรือเปล่า
นะครับ
เลิกคุยกับแคทเลยหรือเปล่า
ก็ติดต่อบ้างแต่ว่า ก็เหมือนเดิมอ่ะก็แบบเหมือนเวลาคุยก็คุยปกติเพราะว่าแบบมันไม่ได้มีอะไรนี่เนาะ
ถือว่าน้อยลงจากตอนแรกๆไหมคะ
อยู่ดีแบบ ไม่นะก็คุยปกติก็คุยกับทุกคนปกติที่แบบได้คุยด้วยอะไรเงี้ยผมว่าตอนนี้ก็คุยไปเรื่อยๆแล้วก็ ไม่อยากให้รู้สึกว่าแบบพอมีข่าวว่าแบบออกมาอย่างเงี้ยแล้วแบบพี่เวียหายไปเลยแต่ว่านั่นคือผมไม่บริสุทธิ์ใจเฮ้ยเวลามีข่าวชิ่งเว้ยอะไรเงี้ยผมว่าผมไม่ทำอย่างนั้นดีกว่าก็คือเราคุยเป็นพี่น้องก็คุยเป็นพี่น้องดีกว่าครับก็แบบเป็นปกติไปเรื่อยๆดีกว่าอย่าให้แบบ เหมือนกับว่ามีอะไรมาแบบทำให้แบบความสัมพันธ์ที่แบบดีแบบมันแย่อะไรเงี้ย
เขาไม่มีทวงของขวัญไหม
ฮะ
เขามีทวงของขวัญหรือเปล่า
อะไรนะครับ
เขามีทวงของขวัญไหมว่าเอ้ยยังไงลืมหรือเปล่าอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มี
โอเคนะขอบคุณครับ